สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,660.15 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 2.14 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.13% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 65,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร วัสดุก่อสร้าง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ KBANK บวกขึ้นมา 3.18% SCB บวกขึ้นมา 3.03% BBL บวกขึ้นมา 2.25% ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแรงซื้อกลับหุ้นในกลุ่มธนาคาร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีแรงขายกันออกมา แล้วก็นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังในเรื่องของสงครามที่มีโอกาสที่จะมีการเจรจากันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะทำให้มีการยุติได้เร็วขึ้น ก็เลยมีแรงซื้อกลับกันเข้ามา ทางด้านของ BGRIM วันนี้บวกขึ้นมา 2.29% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้น มีการระบุว่าเร่งเดินหน้าเจรจาร่วมทุนกับพันธมิตรทั้งในและก็ต่างประเทศ โดยจะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าขึ้นเป็น 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 ทางด้านของ TU วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.16% ก็เตรียมที่จะออกผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชา แล้วก็ใกล้จะปิดดีล JV อีก 2-3 ดีลด้วยกัน ทางด้านของ GFPT วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.07% ก็ได้รับข่าวดีจากการที่ซาอุดิอาระเบียนั้นรับรองไก่ไทย 11 โรงงาน ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนยอดส่งออกของไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 ปีนี้ให้เติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ ILM วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.26% ก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ดี ก็ได้แรงหนุนมาจากโครงการช็อปดีมีคืนมาช่วยหนุนยอดขายให้เติบโต ขณะที่มีการตั้งเป้ารายได้ แล้วก็ทางด้านของ Same Store Sales Growth ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้เป็นเลข 2 หลัก ทางด้านของทีรับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.65% ก็ได้แรงหนุนมาจากราคายางที่พุ่งแรง ทางด้านของ SO วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10% ผู้บริหารนั้นมีการวางแผน แล้วก็ตั้งงบลงทุนในปีนี้กว่า 1,000 ล้านบาท แล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ 10% โดยจะเน้นรักษาฐานลูกค้าเดิม ทางด้านของชโย วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.48% ก็มีการประกาศจ่ายปันผลเป็นหุ้นที่ 30 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่ พร้อมด้วยเงินสดอีก 0.0018519 บาทต่อหุ้น ทางด้านของ NRF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.93% ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าตั้งงบลงทุนมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท เพื่อที่จะไปซื้อเครื่องขุดคริปโตเคอเรนซีกว่า 2,200 เครื่อง ทางด้านของ SKN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.77% ก็มีการตั้งบริษัทย่อยเพื่อผลิตเยื่อกระดาษรีไซเคิลจะช่วยหนุนผลประกอบการให้เติบโตได้ค่อนข้างดี ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BCP ราคาหุ้นติดลบไป 3.23% ก็ได้รับปัจจัยกดดันมาจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลง ทางด้านของ East Water ราคาหุ้นติดลบไป 3.11% ก็ได้รับแรงกดดันมาจากการแพ้ประมูลโครงการบริหารท่อส่งน้ำตะวันออก ซึ่งก็มีโอกาสที่จะกระทบกับรายได้และก็กำไรในปีนี้ ทางด้านของ Asima วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.10% เนื่องจากว่าขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 10 สตางค์ แล้วก็ AGE วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.98% เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 0.207 บาทต่อหุ้น แล้วก็ยังจะมีการจ่ายปันผลเป็นหุ้นปันผลอีก 8 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผลอีกด้วย ทางด้านของ Ford Corporation วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.60% ก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับขึ้นมามาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ